สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับเรามาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะครับ Yamaha XMAX นะครับเป็นรถสปอร์ต matic นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 นะครับ ตอนนี้มาก็ 4 ปีกว่าๆแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราได้รถรุ่นนี้มาเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมไปติดตามชมกันเลยครับ Yamaha XMAX300 นะครับ เป็นรถสปอร์ต automatic พรีเมียม เครื่องยนต์ Blue Core 300 cc มาพร้อมกับกระบอกสูบ Diasil ไฟหน้า Full LED ดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม สว่างชัดทุกระยะการมองเห็น ไฟท้ายแบบ Full LED มองเห็นชัดเจนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แผงหน้าปัดทรงสปอร์ตแบบ multifunction meter ที่แสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจน พร้อมจอ LED บอกสถานะฟังก์ชันการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ระบบสตาร์ทนะครับเป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับสตาร์ทง่ายนะครับ ของด้านหน้านะครับเป็น2ช่องนะครับมีขนาดใหญ่ด้านขวานะครับเพียงกดลงไปนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้เลย ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ย จากตำแหน่ง off เนี่ยเรากดแล้วเปิด open นะครับ แล้วกดสวิตช์สามารถเปิด ทางด้านซ้ายได้แล้วก็ ยังมี ช่องเสียบอุปกรณ์ ชาร์จไฟขนาด 12 โวลต์ด้วยนะครับ กล่องเก็บของ ใต้เบาะนะครับ การเปิดก็คือบิดสวิตช์ไปที่ on นะครับแล้วกด เบาะใต้เบาะขนาดใหญ่นะครับไซส์ XL สามารถใส่หมวกกันน็อกได้2ใบเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีไฟ LED นะครับไว้ให้ความสว่างในเวลาค่ำคืนเราสามารถเห็นของที่เราเก็บภายในเบาะนั่งนะครับมีขนาดใหญ่นะครับ นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่แล้วก็นั่งสบายทั้งผู้ซ้อนท้ายนะครับ พร้อมแผ่นเพจยามาฮ่าสวยๆนะครับท้ายเบาะ กุญแจ smart key แบบอัจฉริยะนะครับ น้ำมันนะครับวิธีเปิดนะครับกดลงไปนะครับแล้วก็บิด ฝาแล้วมันก็เปิดขึ้นมาทันทีนะครับก็เติมน้ำมัน ลงไปในนี้นะครับ โช้คอัพหน้านะครับมาพร้อมกับแกนโช้คขนาดใหญ่ครับถึง 33 มิลลิเมตรนะครับเพิ่มสมรรถนะในการซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้ผู้ขับขี่สนุกกับการขับขี่ โช้คอัพหลังนะครับมาแบบคู่นะครับ ให้ความนุ่มนวลทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายในเวลาขับขี่ ล้อแม็กเป็นแบบ 5 ก้านนะครับ มาพร้อมกับยางหน้า ขนาด 120/70 ขอบ 15 ครับด้านหลังก็เป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันนะครับ 5 ก้าน มาพร้อมกับยางขนาด 140/70 ขอบ 14 ระบบเบรกนะครับ เป็นแบบเบรก ABS นะครับ ป้องกันการล้อล็อกแบบกระทันหัน นอกจากนี้เนี่ยมีระบบ traction control นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ เราเลือกใช้งานได้ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องเปิด on ไว้ แต่ตอนนี้เราเปิด on ไว้อยู่แล้วนะครับ วิธีการปิดก็คือกด สามารถปิด traction control ได้นะครับแล้วก็สามารถกลับมาเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ทางด้านรูปทรงนะครับ มีความสูง 1,415 มิล ทางด้านความกว้างนะครับ มีความกว้าง 775 มิล และมีความยาว 2,185 มิล ความสูงจากพื้นถึงเบาะนะครับ 795 มิล สำหรับ Yamaha XMAX300 นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 179 กิโลกรัม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดที่น่าสนใจของ Yamaha XMAX300 นะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเป็นเจ้าของ Yamaha XMAX300 ได้เนี่ยก็คือที่โชว์รูมรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศหรือที่ Yamaha Rider Club นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ